อย่าเป็นคนประเภทที่ขัดทุกคนที่เขาคิดทำในเรื่องดีๆค่ะ เพราะนะคะในเรื่องนะคะดีๆที่คนอื่นเขาทำเนี่ยเรานะคะก็ควรที่จะเห็นด้วยและสนับสนุนค่ะ คุณจะได้เป็นนะคะคนที่คิดดีๆกับเขาได้บ้าง อันนี้เป็นเรื่องราวนะคะที่มันที่เจอในออนไลน์ แล้วเขาใช้ capture ตัวนี้เลยเอามา แบ่งปันกับพวกเรานะคะในเรื่องราวว่าเห็นใครนะคะที่เขาทำดีคิดดีนะคะจงชื่นชมกับเขาค่ะ เพราะกระแสในเรื่องราวของการชื่นชม เห็นผู้อื่นคิดดีสร้างสรรค์เนี่ยมันจะเป็นพลังงานที่เราไปเชื่อมโยงกับเขา และการที่ยินดีกับการคิดดีพูดดีกระทำดีของคนอื่น มันก็จะเป็นพลังทำให้เราเนี่ยนะคะยกขึ้นพลังความรู้สึกของเราให้คิดดีพูดดีทำดี และมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเราเช่นเดียวกันค่ะ